สวัสดีครับพวกเองเช่นเคยนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง10วันนี้ผมมีรถในตำนานนะครับคือ Z800 และตัวนี้ จุดเด่นของเขาคือเป็น limited สีน้ำเงินตัวสุดท้าย เป็นตัวที่เขาเก็บกันเลยนะพี่เฉนะตัวนี้
ใช่พี่
และรถสวยมากๆรถแค่2มือพี่เฉเข้ามาดูใกล้ๆเลย
นี่ข้างบนทำไมโล่งๆอะพี่
ฮะ
ข้างบนทำไมโล่งๆอะ
ขายดีไง <laughs> นี่คันนี้ได้สีเดิมมาโรงงานทั้งคันยางหน้าดอกเต็มๆนะครับผมมาดูstopper จุดตายของ Z800 เลย ส่วนใหญ่ Z800 เดี๋ยวนี้เราไปเจอเป็นไงพี่เฉ
โอ้บี้เลยพี่
บีบี้เชื่อมมาพอกมาเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยพี่เฉคันนี้เดิมๆสวยๆรถแค่2มือหล่อๆเลยสีเดิมโรงงานทั้งคันด้วย
ใช่
นี่เครื่องนั้นนี่ก็ใสๆเลยพี่เฉ นี่ดูถังน้ำมัน นี่สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบ นี่ถังน้ำมันสีเดิมโรงงานมันจะเป็นอย่างนี้ ใสๆ
ร่องรอย
Z800 เนี่ย หาสภาพนี้ผมพูดจริงๆว่าหายาก มันจะมีริ้วรอยการใช้งานนะครับผมเบิกสติ๊กเกอร์ไปแล้ว แต่นี่คือสภาพที่เราซื้อลูกค้ามาเลย เราไม่เคยซื้อรถล้มรถชนมาขายแน่นอน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพวกใช้งานเนี่ยเดี๋ยวชิ้นนี้เราเก็บสีเลย ผมพูดจริงๆนะ ผมเก็บสีไปนะเพราะผมไม่บอกก็ไม่รู้ไม่มีทางรู้นะพี่จีนะ
ใช่พี่
ฝีมืออาจารย์หลังนะ นี่ท่อเป็นไดโวนะครับ slip-on น่าจะเป็น 2.5 นิ้วนะไทเทเนียม สวิงงานสวยๆ ดิสเบรกหนาๆยาง Rosso2 ดอกเต็มๆนะครับผม
ไปใช้พี่
ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวด้วย อ่ะไปช้าๆนี่สเตอร์ฟันเต็มโซ่ไม่มีข้อตายเลยนะพี่ฉีนี่ใช้ได้ยาว
นี่มีตัวครอบโซ่แต่งนะ
มีครอบโซ่ฟินิกนะครับผมสวิงอาร์มสวยๆนี่รอยล้มทรงลงสไลด์ไม่มีนะครับผมเครื่องนั้นนี่ก็ใสๆเลยอ่ะพี่ฉีไปดู stopper ฝั่งนู้น ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผมรับประกันเลย รถทุกคันเราคัดมาอย่างดีนะครับผม แล้วเรา service ก่อนขายทุกคัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 25,500 กว่าโลนะครับแล้วเราขายแต่ไมล์แท้ๆพร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้6เดือน service ถึงก่อนขายอะไรไม่ดีเราเปลี่ยนนะครับผม โอเคสตาร์ทให้ฟัง
ครับ
ชึ่งเดียวติด เสน่ห์นะเสน่ห์ Z800 นะ4สูบเรียง อุดท่อให้ฟังนะครับ เครื่องโคตรเงียบ เครื่องแน่นมากๆ รถปี 2016 รถแค่ 2 มือ ผมพูดจริงๆนะ สภาพนี้หาไม่ได้แล้ว และเป็นตัว limited ด้วย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยขายกันนะพี่ฉีนะ
เขาเก็บกันแล้วพี่
โอเค และเนี่ยมันสำคัญเลยก็คือสภาพที่เราซื้อลูกค้ามาเลย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่สั่งเบิกสติ๊กเกอร์ไปเรายังไม่แปะ แล้วก็ท้ายเนี่ยมันงี้ ไม่มีล้มมีชน100%รับประกัน ขั้นตอนต่อไปเปิดราคาตามเลยครับ
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
Z800 Limited สีน้ำเงินสีที่หายากที่สุด สมัยก่อนถ้าเราขายนะพี่จีตัวเนี้ย ถ้าต่อให้เป็นปี16เหมือนกันตัวเนี้ยจะแพงที่สุดเลยออกรถใช้เงิน 4-5 หมื่น นะมันจะแพงกว่าตัวชาวบ้านประมาณ 30,000 เพราะเป็นสี limited ที่เขาหากันเลย คันนี้พี่เปิดราคาให้แค่ 149,000 บาทนะครับผม เครดิตดีออกรถจบแค่ 26,000 บาท โอเค ฝนไล่แล้วพี่เฉ ผมฝากกดไลค์กดแชร์รถคันนี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ มีรถดีๆมานำเสนอตลอด ขอบคุณมากครับอ้าวฉีลงเลย